นิทานคุณธรรมจีน เรื่องกวนเหนิง ผู้มีธรรมและซื่อตรง ใช้ความอ่อนน้อมแปรเปลี่ยนผู้คน กวนเหนิงเป็นคนมณฑลจูซี รัฐเว่ย ในสมัยสามก๊ก มีสมญานามว่าโยวอัน ตั้งแต่น้อยมักเฮียนหนังสือ เมื่อใดที่หยิบหนังสือขึ้นมาอ่าน กะตั้งใจแฮง แต่ไหนแต่ไรบ่เคยถืกสิ่งแวดล้อมภายนอกรบกวน ดังนั้นเลยเป็นผู้ที่มีความรู้สูงคนหนึ่ง ตอนที่เขายังเด็กน้อย เคยเป็นหมู่สนิทกับฮวาซิน ไปเพาะปลูกนำกัน นั่งอ่านหนังสือเทิงสาดผืนเดียวกัน มีอยู่เทื่อหนึ่ง ในขณะที่พวกเขากำลังถอนหญ้า กวนเหนิงถอนไปถืกทองก้อนหนึ่ง แต่กวนเหนิงบ่ได้หวั่นไหวอิหยัง ยังคงถอนหญ้าต่อไป แต่เมื่อฮวาซินดายหญ้าถอนหญ้านำมาข้างหลัง เมื่อดายหญ้าฮอดมองก้อนนี้ ก็อดบ่ได้ที่สิก้มไปหยิบก้อนทองขึ้นมาเบิ่ง เบิ่งไปเบิ่งมาอย่างละเอียด สุดท้ายรู้สึกเกรงใจ ก็เลยโยนก้อนทองนั้นไป อีกเทื่อหนึ่ง มีข้าราชการระดับสูงย่างผ่านหน้าประตูบ้านมา ฮวาซินก็วางหนังสือลง แล้วก็แล่นไปแนมเบิ่ง แต่กวนเหนิงบ่ขยับแม้แต่นิดเดียว เอาแต่อ่านหนังสือของเจ้าของ เมื่อฮวาซินเบิ่งแล้วก็กลับมา ก็พ้อว่าสาดมันถูกตัดถึงสองท่อน กวนเหนิงก็เว้าว่า จื่อนี้เจ้าอย่าได้ถือโทษ เป็นข้าเองนั่นแหละ ข้อยเองที่ตัดสาดนี้ เพราะข้อยและเจ้ามีความมุ่งมาดปรารถนาและรสนิยมต่างกัน ดังนั้นมิตรภาพระหว่างข้อยและเจ้าจะจบสิ้นนับจากนี้ไป ฮวาซินเมื่อได้ฟังก็รู้สึก บ่ฮู้ว่าสิตอบจั่งใด นับจากนั้นมา พวกเขาทั้งสองก็มีทิศทางที่แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง กวนเหนิงเป็นคนที่มักเฮ็ดความดี บ่ว่าเขาสิอยู่หม่องใด กับญาติพี่น้อง หมู่เพื่อนบ้านในหมู่บ้านเดียวกัน ถ้าหากยากจนนะ ไร้หม่องอยู่ เขาก็สินำสิ่งของที่เขามีอยู่มาแบ่งปันให้กับทุกคน ถึงแม้ว่าเขาเองสิยากจน แต่เขาก็บ่ยอม เรียกได้ว่าเหลือไว้ให้เจ้าของได้ใช้เด้อ เมื่อเห็นผู้อื่นบ่มีของใช้ ถึงแม้ว่าสามมื้อของเขา มื้ออื่นเจ้าของก็สิมีปัญญาหามาได้ เขายังคงเอาเสบียงอาหารที่มีในมื้อนี้ไปแบ่งให้ทุกคนกิน ใจของเขาก็เลยจะแบบว่าสิสงบลง กวนเหนิงปฏิบัติต่อผู้อื่นอย่างอ่อนน้อม มีมารยาท คำเว้าคำจาสุภาพเรียบร้อย ดังนั้น ทุกคนล้วนมักคำเว้ากับเขา มักพูดคุยมักเว้ากับเพิ่น ถ้าหากเขาอยู่กับลูกของผู้อื่น เขาก็สิบอกพวกเขาเหล่านั้นถึงหลักธรรมแห่งความกตัญญู ถ้าหากเขาอยู่กับคนที่มีพี่น้อง เขาก็สิเว้าถึงหลักธรรมให้พี่น้องปรองดองกัน เนื่องด้วยความจริงใจที่มีมากหลายของเขา ดังนั้นผู้คนก็เลยยินดีรับฟังความคิดเห็นของเขา ด้วยเหตุนี้ ทุกที่ที่กวนเหนิงไป ถึงได้สามารถเปลี่ยนแปลงบรรยากาศในสังคมนั้นให้เป็นสถานที่ที่มีความซื่อสัตย์ต่อกัน มีอยู่เทื่อหนึ่ง เขาบังเอิญได้ไปอยู่ข้างๆ บ่อน้ำ มีคนมากหลายมาตักน้ำ และก็เป็นเพราะเหตุนี้ ผู้คนมักสิแบ่งแยก แบ่งแย่งตักน้ำกัน กวนเหนิงเห็นสถานการณ์แบบนี้ก็บ่สบายใจ เขาก็เลยรีบไปซื้อภาชนะมาตักน้ำหลายอันวางไว้ข้างบ่อ แล้วก็นำภาชนะเหล่านี้ใส่น้ำให้เต็ม เพื่อให้ทุกคนสะดวกในการเอาน้ำ เขาอ่อนน้อมต่อคนนั้นคนนี้ สอนอยู่แบบนั้น แต่ บ่ให้ทุกคนรู้ว่ากวนหนึ่งซวย ผ่านไปบ่โดน ทุกคนก็รู้สึกแปลกใจ ก็เลยไปสอบถามถึงได้ฮู้ว่ากวนหนึ่งเป็นคนเฮ็ดไว้ กวนหนึ่งเฮ็ดไว้ ทุกคนซาบซึ้งหลาย หลังจากนั้น คนที่มาตัดหญ้า ต่างคนต่างยอมให้คนอื่นก่อน และก็บ่เกิดเรื่องทะเลาะวิวาทกันอีกเลย และอีกเทื่อหนึ่ง งัวที่ไถไถนาของหมู่ของเพื่อนบ้านเขาน่ะ มักสิแล่นเข้าไปในนาของเขา ไปลักกินธัญพืช และเหยียบย่ำพืชผลเกษตรที่เสียหาย กวนหนึ่งบ่เพียงแต่บ่หยิบยกเรื่องบอกกับเจ้าของงัว ยังจูงงัวไปที่ฮ่มเลื้อยฮ่มไม้อย่างลับๆ หลบๆ ลี้ๆ และยืนแต่บาด บ่ให้งัวต้องตากแดดฮ้อน และนำหญ้าและน้ำดื่มมาให้งัวกิน เฮ็ดดียิ่งกว่าเจ้าของเสียอีก หลังจากที่เจ้าของงัวรู้เข้า ก็เลยรู้สึกละอายใจ และสำนึกขอบคุณ ดังนั้น ทุกที่ที่เขาเคยไปอยู่ เดิมทีคนในสังคมนั้นมักสิทะเลาะถกเถียงกัน แต่ก็ล้วนถูกเขาค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเป็นอ่อนโยนให้กันและกัน ในชีวิตประจำวันของกวนหนึ่ง เคร่งครัดระมัดระวังหลาย เขาอาศัยอยู่ทางเขตตะวันออกของแม่น้ำหลิวเหอมา 17 ปี ภายหลังได้รับคำสั่งจากราชสำนักให้ข้ามทะเลกลับมา ในเทื่อนั้น ขณะที่เรือแล่นมาฮอดกลางทะเล ทันใดนั้นก็มีลมพายุพัดโหมกระหน่ำ เรือมากมายที่ข้ามทะเลมาด้วยกันนั้นล้วนถืกว่าลมพลิกคว่ำไปเบิด ด้วยเหตุนี้ ผู้โดยสารจำนวนหลายล้วนย้านกันหลายเลย ต่างคุกเข่าลงเฮือ สำนึกผิดต่อฟ้า เจ้าของเฮือเลยเว้ากับกวนหนึ่งว่า ท่านผู้โดยสาร ท่านจะสำนึกผิดเถิด ชีวิตทุกคนล้วนอยู่ในภาวะคับขันแล้ว ดังนั้น กวนหนึ่งก็เลยคุกเข่าและสำนึกผิดต่อฟ้า กล่าวว่า ตลอดชีวิตข้า มีมื้อหนึ่งตอนเช้าตื่นขึ้นมา บ่ได้สวมหมวก มี 3 มื้อตื่นสาย 15 นาที และมีเทื่อหนึ่งเข้าห้องน้ำบ่ได้ใส่หมวก ซึ่งเป็นสิ่งผิดพลาดตลอดชีวิต ข้าบ่อาจลืมได้ ทุกคนฟังแล้วล้วนตกตะลึง กวนเหนิงลงแฮงในการควบคุมเจ้าของ เคร่งครัดรอบคอบแบบนี้ สิ่งที่เขาเฮ็ดผิดพลาดจึงมีเพียงแค่นี้ ด้วยคุณธรรมอันยิ่งใหญ่ของกวนเหนิง ซาบซึ้งถึงฟ้าเบื้องบน สิเห็นได้ว่า คนที่มีคุณธรรมหนึ่งคน คุณธรรมของเขาสามารถซาบซึ้งถึงเบื้องบน และคุ้มครองปกป้องเวไนยสัตว์ มีคำกล่าวว่า มีเพียงคุณธรรมที่เสถียรฟ้า ผลที่ได้รับมิอาจประมาณได้ วีรกรรมในอดีตของกวนเหนิงจะเป็นตัวอย่างที่ดีอันหนึ่ง